สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม วันนี้มากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้ใส่หอยจุบครับผม แกงหน่อไม้ นี่พี่น้อง หอยจุบครับผม แกงหอยจุบ แกงหอยจุบ ทอดหมู เจียว นี่อันนี้โจกโจก โจกบะเกียวโจกบะเกียว นะครับ ตูนอ้วนว่านใดมาโลนึงครับ ครับ ลองมือกัน อืมมันดี มันดีไหมอ่ะ มันดีมันดี แกงหน่อไม้เฮา เอาละ ลองป่ะ
เปลือก
จานใช้เปลือกป่ะ
มากินข้าว
มันดี อืม อ่ะ กรุบ
บ้านหลังนี้เจอ เดี๋ยวเขย่า
ของเขา อืมอืมอืม พอกินข้าวเหนียว แกงหอยจุบ แซ่บเสย
ไม่อยู่
ฮะ
จานอะไรใส่เปลือก
เคยกินบ่ อืม มันดีพี่น้อง ทุกอย่าง ทอดหมู
ตอนห้อง
ป้าก็ทาเสร็จไปห้อง เพราะว่าแม่ขัดเสร็จห้อง
พวกเตรียมคอยฟังเลย
ที่จะตายแล้ว
อืมดี
เข้ามา
เราจะเตรียมมาขัด
ตูไง
มาขัดเลย
ใครจะทำอะไรไม่มีอะไรทำ
ดูดาก่อน อือหือ
อืม มันสะอาดดีเลย มันแจ้งจัง
อืม อย่างดี
ไม่ค่อยชอบเย็นเสีย พันแปดหรือสองพัน
หวานมันไม่หมด
มีมีสาวก็ไป <coughs> บ่เคยจักเสียนี่ ฝานเอาเลย <laughs> ฝานเลย
ความความแฟน สองพันมั้ง
อือ
แต่ขึ้น
หายใจไม่ออกเจ็บหน้าอก
อ้วนดี
แน่นหน้าอก เจ็บคอกว่าเก่าอีก
พันวันขึ้น
หมอไม่ไปวันนี้ไป
หมอมาที่ต้องไป
ไปตั้งเขา
ที่พัน
อ้วนอ้วน
แต่มันใหญ่
ตัวท่อนหัวหมดเลย
ลูกไผ
พันใหม่
มะม่วง
ลำบากร้านเฮือนลุงน้องกันบ่
ที่นี่พันดอกแม่แม่บอกไง
ง่ายปานนั้นสิไปกินจั่งใดเว้ย คนบ่ค่อยนิยมกิน บ่แซ่บ
แข็ง
ส่วนมากอยู่บ้านเขาดอง เสียดายมันปล่อยมันโดนถิ้มก็ได้ สุกแฮ่งบ่เป็นตากินเลย <laughs>
พี่โคเอามาซิมกับปากกาขอ แล้วอ่อนมันใหญ่นี่นะ
ใหญ่บักคักเลยบ่
อืม แก้มกำลังดี
บอกตะบัดไปกินแล้วก็ลุงเด้อลุงเมียลุง
อะไรนะ
เหมือนผมเลยก่อน ไหน เราอยู่ตรงนี้กัน อยู่นั้นผมไม่พอ
เอาลูกไปเลี้ยงด้วย
อืม
ถ้าลูกไปอยู่ด้วยตั้งนานแล้ว
ผมกับหญิงติด เมียผมไม่ติด
ถ้าอยู่ไม่อยู่กับพี่เลย
อืมอยู่นานแล้วทุกคน
โอ้ยผัดถูกนะ